โอ้โหของเขาสุดยอดเลยแก่ข้าวด้วยน้ำกระเทียมดองครับผม อืม เอาละครับกล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมื้อนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR Channel ครับผมมื้อนี้ก็มาพอกันค่ำๆมืดๆนะ หาแนวแซ่บหา อย่างมาอยู่น้ำลายรอบดึกกันนะครับผม อ่ะมื้อนี้เห็นอยู่นี่ก็เป็นลิ้นงัวนะครับนะลิ้นงัวงัวน้อยครับผมงัวกับประมาณวัยรุ่นวัยรุ่นนี่แหละ นะได้มาอันนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบเอ้ยร้อย ร้อยเท่าไหร่ร้อยสามสิบประมาณนะเดี๋ยวเอาไปกี้แล้วกันกี้ก่อนแล้วกันกี้ใส่ถ่านนะพี่น้องเนาะแล้วก็คอยมาแล่แล่แล่ออก แล้วก็เฮ็ด แจ่วขมๆนะครับผมนี่ มื้อนี้ไอ้ได้มีดมาใหม่พร้อมมื้อนี้นะเดี๋ยวเปิดตัวมีดเล่มใหม่กันนะครับวันนี้นี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปกี้ก่อนนะ อ่ะระหว่างรอถ่านแบบ ติดไฟดีๆคุๆก่อนนะครับนะพอดีได้น้ำกระเทียมดองมานี่อื้อแกะจักหน่อยก่อน หวานๆนะพี่น้อง มาแล้วครับ ลิ้นที่เราล้างแล้วนะครับนี่ เออ จวดว่ายจวดว่าสันว่า จี้เข้าไปนะครับ ผมใส่ไม้เสียบปลาดุกนะไม้เสียบปลา สิได้มันจะได้ตึงๆนะสิได้ ยามเฮามาหั่นสิได้ตรงๆเป็นตอนที่สวยนะครับ เอาลายตรงหยะๆตรงนี้นะ สักๆนะมันสักๆนะครับเนี่ยเอาลงก่อน เนี่ยมันก็จะแตกปูปะปูปางสิ ลิ้นแตกนี่พองเลยเห็นป่ะ ว้าว ดำปื้อ อ่ะเปลี่ยนทาง โอ้ อืม อ่ะอันนี้ก็ ครบทุกด้านแล้วนะครับ นี่ครับสิได้ออกมาประมาณนี้แหละ ลิ้นของเขา อ้ายโอ้เป็นว่าปากเป็ดเนาะพี่น้องคือว่า คือปากเป็ดบ่เจ้าว่าอันนี้หัวมันเนาะ อันนี้อันนี้ตานะอันนี้ปากโอ้คือหัวเป็ดยักษ์นะ เป็ดในตำนาน <laughs> คือแห้งเลย เอาเดี๋ยวให้มันเย็นกันจังหน่อยเฮาก็ไปแล่ไปซอยจุกันเลยครับง่ายๆเนาะลองเฮ็ดเบิ่งนะแบบนี้บ่ทันได้เคยเฮ็ดเลย ว้าวอ๋อ อ่ะมาเฮ็ดแจ่วกันครับผมนะ ง่ายๆครับ สูตรเขาสูตรรอครับผม อ่ะพริกลงไปบ่ต้องใส่หลายนะกินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้ว <laughs> ผงนัว นี่ อันนี้ดีขม โอ้ดีแท้เลยพี่น้องอันนี้ขี้เพียต้มแล้ว ก็ดีสิ แถมมาก็ เขียงเขียงเขาแถมมานะน้ำปลา ข้าวคั่วครับผม หอมรวม ผักชีฝรั่ง ผักชีจีนต้นหอมนะครับ นี่ เรียบร้อยเสร็จ บ่ยากเลยนะแก้วขี้เพี้ยดีแท้ ขมๆนี่ อือหือ มาขูดดำๆออกก่อนครับ อ่ะสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ไปแล้วอีกทีนึงครับ อ่านี่แหละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะกะทิสุก บริเวณอ้อมๆแล้วก็ตรงกลางก็ฉ่ำๆจังหน่อยนึงครับ เกี่ยวขมๆนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมีพวกผักใส่ขมหลายดินนะยอดลิ้นฟ้าแล้วก็ ยอด ผักไส้ นะก็หน่วยผักไส้นี่แหละ นะก็สิมีประมาณนี้เอามาแซ่บๆกันเลยครับวันนี้ เอาละครับมาซิมกันเบิ่งนะ นี่เกี๊ยวขมๆโอ้ย เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวโชว์มีดก่อนนะ แล้วแหลกนี่มีดซื้อมาใหม่ ฟู ฝักยางงามเลยครับโฆษณาก่อนจังหน่อย นี่ ฟูฟุบนะครับ สวยๆกันเลย สันหนา มานี่ ยาว โอ้อ่ะ คมบ่คมบ่ท่านได้เปิดคมต่อนะครับนี่จัดต่อเลยเอ้ยมาเป็นเอามาหั่นแบบต่อหนาเลย โอ้โหของเขาสุดยอดเลยนะ นี่ ลิ้นวัว โอ้ผักใส่อย่างงามเลยเนี่ย มา แก่ข้าวด้วยน้ำกระเทียมดองครับผม อืม นุ่ม อืมท่านกินอย่างหนอ ผักไส้ยางงามเลยพี่น้อง เก็บอยู่โรงเรียน อืม เจอพี่น้อง อ้วอ้วงามๆเนี่ย มันจะบ่ค่อยขม มาเด้อพี่น้องแซ่บๆกันครับนะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะแซ่บๆม่วนๆเป็นกำลังใจให้กันนะ อืม เพียวๆมึง อือหือ เนี่ยแก่ไปแล้ว ออกกัน นี่ยอดของดินฟ้า หาหน่อยบ่มี อืมโอ้ถือใจหลายเม็ดเลยนี่ มันอาจจะบ่ถนัดนะมันก็เลยแบบ กูนะเสียงกึดกึดดีวันยัง คือสิว่าบ่คมสิว่าเด้เนาะบ่แม่นเด้อโอ้คมแฮงอยู่พี่ นี่สิ้นบักอย่างแง่เลยพี่น้อง โอ้ หอมกระขัวขัวใหม่ๆ อู้ ชะพูก็มานะจ๊ะนี่ ห่อไปเลย ตอนใหญ่ๆสาใจพี่น้องได้รับชม มาเด้อพี่น้องเอ้ย มบนี่ เขาเขียวห้างเลย ทำไงพด อืม องศาองศาของการปาดมันบ่ค่อยได้นะมันก็เลยแบบ ปาดบ่คือคือยังบ่ค่อยเข้านี่ ปั๊บปั๊บ อ่า กำลังว่าสิสร้างเพจนะครับผม เพจใหม่เด้อพี่น้อง เพจเก่าก็มีอยู่แต่บ่ค่อยได้ลงดอกเดี๋ยวจะมีคนดูแลก็เลย เพจใหม่จะมีคนดูแลนะ ผมบ่มีเวลาเบิ่งนะจะมีคนดูแล เพจชื่อว่าอิหยังเดี๋ยว แจ้งใต้ล่างคอมเมนต์แล้วกันนะมีเวลาเข้าไปทักทายเข้าไปชมกันได้ครับ นะ อ่ะ อืม กระเทียม ดูโดดนะอืม โอ้ผักใส่ เต็มช่อเลยนะ เอาตอนนี้ดีกว่าเนาะ มันหนา มันก็สิกรุบกรุบดีนะนี่ แก้วแบบนุ่มๆ อือหือ กินยอดลื่นฟ้า ออกหอนเลย อือหือ ขอว่าสิเอายังแบบนี้เสื้อไปเลยแบบนี้ เอา เอาทำนี้ก่อน ส่วนไปก่อนแบบนี้ อ๋อ ต้นหอมออกฤทธิ์ยินดังเลย หายังครับว่า ตามเจ้าของ มา โอ้นี่ตรงกับบ่ตรงดอก อืม แซ่บ โอ้นัวดีเลยเนาะ สมก็มาอยู่ตอนค่ำๆมืดๆ ไก่ไทยนอนนี่เนาะ อืม ปั๊บ ปั๊บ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  นี่เนาะลักษณะแก้ว กับลิ้น ลิ้นปะทะลิ้น ก็คืออื่นว่าแหลกลิ้น <laughs> อันนี้ว่าได้ซอย เราคือซื้อ เอาเบิด โอ้ลืมซอย ลืมซอยจุนะจ๊ะ นี่ ฟุบ ลืมจุกแล้ว ชิมปลายลิ้นหอมๆนะครับ อืม ฟินเหลือเกิน ต้องเจอเจ้าคนตัดนัวๆครับพี่น้องเขายังมีเข้ากัน อืม อืมเบิ่ง ปากไส้ล้วนๆ กลิ่นหอมๆนะพี่น้องหอม หอมแบบมันใหม่ๆกี้นะ กินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้วอายุเริ่มบวกบวกแล้ว นะ ย่างเลขซี่แล้วพี่น้อง <laughs> อ่ะแซ่บๆครับ อืม สองตอน มา ปลาลิ้นถ้าเป็น ภัตตาคารเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเสิร์ฟนะเขาจะเสิร์ฟเป็นโคนลิ้นมันจะแซ่บมาก อ่ะสุดท้าย ก่อนลาจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมนำ นี่ ก่อนลากอะ กับผักใส่งามๆหยอดหัวกับกับลิ้นงัวเรื่องสิ้น สุดท้าย ก่อนจากลากันไปในพี่ อี พี นี้นะ หมอนสวยๆวางงามๆนี่ ครบเสร็จ จุ๊บเบ้ยพันแล้วเพิ่น หนวดมันก็ลายแล้วนะ เคียงถวยใส่เลยวันนี้ กัดเหนียวอยู่ควางซะหน่อย <laughs> ว่าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อืม